สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nonny dot com กันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน
ว้าว
wowpony นะคะ สาขาเซ็นทรัลแจ้
ขอฝาก ขอฝาก ขอฝากร้านกัน เจ อาร์ ซี เอช Shop แล้วก็ YouTube ช่อง p a r i S นะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันดีกว่า โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ งานเพิ่งเริ่มก็ยังไม่ค่อยมีคนมานะคะ แล้วก็นี่ด้านนี้นะคะ ก็จะมีเป็น กล่องลุ้นรางวัลนะคะ นี่มีทั้งหมด หนึ่งร้อย กล่องนะคะ แล้วก็จะมีให้จับฉลากค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นบูธสลามนะคะ เป็นสลามของพี่เจด้านะคะ นี่เจดเดอะสควีชนะคะ เยอะมากๆเลย แล้วก็คุณแม่นะคะ <laughs> นี่แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นฉลากลุ้นรางวัลนะคะ มีกติกาอะไรบ้างคะ
อ่าซื้อของครบสามร้อยนะคะ ก็มาจับหนึ่งใบหกร้อยได้สองใบ เมื่อกี้มีคนซื้อไปได้สามใบจับได้สองลัง และแต่ละกล่องมีของสามถึงสี่ชิ้นนะ
โอ้เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เย้ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็น Panda Egg นะคะ ที่แบบใหญ่มากๆเลยเทียบกับหน้า โอ้ แอบบีบนิดนึง โอ้ slow มากนะคะ อ้าวเราไม่เห็นป้ายใช่ไหม แล้วก็อันนี้มีเป็นแองจี้โลฟสีรุ้งนะคะ ตอนนี้ก็หายากแล้ว สีรุ้งนะคะ ก็มีปังโจอี้สีรุ้งนะ แอบบีบนิดนึง อู้ slow มาก เฮ้ย มันคือซาลาเปาของคิวตี้นะคะ เป็นมินิซาลาเปานะ ตอนนี้ก็แบบไม่ไม่เคยเห็น ไม่ค่อยเห็นร้านไหนขายแล้วนะคะ ก็เลิกผลิตแล้ว แล้วก็ Sexy Peach เฮ้ยมันคือมินิ Sexy Peach ตอนนี้หายากมากเลย นี่มินิตูด <laughs> แล้วก็อันนี้จะมีเป็น cream puff kitty นะคะ cream puff kitty นะ น่ารัก อุ้ยอันนี้ แบรนด์ใหม่นะคะ มันคือ Wow Bunny นะคะ เป็นกระต่ายแล้วก็สะพายเป้นะคะ เป็นของ wowpony ทำร่วมกับ Toys Box Shop นะคะ มีสองสีนะ อุ้ยน่ารักตัวใหญ่มากเลย เทียบกับ Panda Egg อะโอ้ตาย ตัวใหญ่มากๆเลย นี่นะคะ เราอยู่กับพี่ฟิล์มน้องฟิล Happy Channel นะคะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนมองเธอเป็น เย้
เอเจอกันอีกรอบแล้วเนี่ย
เย้ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นพวกของมีมีแท็กนะคะ นี่อันนี้จะมีเป็นฟักทองนะคะ ของแซมมี่ มีคัพเค้กนะคะ มีหลายแบบมาก แล้วก็อันนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้มาใหม่ อันนี้เป็นของซูมิโกะใช่ไหมซูมิโกะอุ้ยน่ารักอะดูหน้าของมัน <gasps> น่ารักมาก นี่แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ อ่ะดูตรงนี้ก่อน จะเป็นถ้วยกาแฟนะคะ ของซูมิโกะ นี่นะ คือมีหลายลายมากอะเอ้ยชอบลายไหนกัน คอมเมนต์กันได้นะคะ มีหลายสีมาก นี่เราชอบอันนี้ น่ารักอะ นี่มีหลายแบบมากมาเลือกกันได้นะคะ แล้วก็ด้านนี้คาเฟ่ดีเอ็นมาใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือน bun โรยงานะคะโอ้ slow มาก มาใหม่นะนี่ก็จะมีเป็นแท็กคาเฟ่ดีเอ็นเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ มีหลายแบบเลย แล้วก็นี่อันนี้เป็นฮอทดอกช็อกโกแลตหรือเปล่า หรือหรือยังไง นี่อันนี้อุ้ยอันนี้เป็นยำโลยำโลบีบทุกชิ้น <laughs> ทางนั้นที่เขาบอกว่าห้าม แล้วก็อันนี้นี่นี่อุ้ยมันเล็กกว่าที่คิดเป็นไอติมของซูมิโกะเอ้ยน่ารัก มินิมากเลยอะน่ารักอะนุ่มๆนะคะ ของมาเยอะมากวันนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ มันคือคุกกี้หรือเปล่า คุกกี้ choc chip นี่มีสีชมพูนะคะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นหนอน <gasps> มาใหม่นะคะ เป็นแบบมัสคอตญี่ปุ่นนะคะ อุ๊ยน่ารักอะแล้วแบบ มีหลายแบบนี่ ออกมาจากสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของจริงก็จะหลอนมากนะคะ อุ๊ยบีบหนอน แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นนี่อันนี้นะคะ ออกมาจากส้ม น่ารักอะ กดหยุดเลย นี่อันนี้ก็จะมีเป็นแกะฟูนิมารุนะคะ อยู่ในกาชาปองนะคะ เป็นแบบ มีหลายสีเลยอะของฟูนิมารุนะ น่ารักมาก นี่อันนี้อันนี้ก็จะมีเป็นโปเกบีนนะคะของอีริทนะคะ มีหลายสีเลย คือมันจะเป็นตรงนี้มันจะแข็งๆ แล้วก็เปิดออกมาก็จะเป็นสกุชี่นะ มีสีฟ้า สีน้ำตาล สีสีเขียว แล้วก็สีชมพูนะคะนี่ แล้วก็เรามาเจอ คาเฟ่เดนอีกแล้วมาใหม่นะคะ เป็นปังแผ่นนะคะ นี่ ปังแผ่นหัวใจ มีสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็นี่เป็นปังก้อนนะ เฮ้ยมันใหญ่มากอะใหญ่มาก เทียบกับ ปอมปอมชีฟ <laughs> โอเคหยุดเลย ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กับพี่เจ้าของร้านนะคะ ก็คือพี่โฟนนั่นเอง
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ ทุกคนหน้าดุเนาะ
โอเค จะเป็นซูเปอร์จัมโบ้แพนเค้กของพูนิมารุนะคะ ที่แต่ก่อนมัน rare แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้มีมาใหม่นะคะ รุ่นใหม่ รสกล้วยนะคะ slow มาก นี่นะคะเราอยู่กับพี่เจด้านะคะ เจ้าของธุรกิจสลามนะคะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
เราอ่ะวันนี้เรา
เรา
ทำไมเราต้องตื่นเต้นขนาดนี้ด้วย
เรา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 จะมาสัมภาษณ์กันนะคะ ก็รู้สึกยังไงกับงานนี้คะ
ก็รู้สึกว่าตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องฟิวนะคะจาก channel
Happy
Happy Channel นะคะ
แล้วก็ฟิล Happy Channel แล้วก็ฟิล์มฟิล์มเธอแล้ว
ฟิว Happy อันนี้ค่ะ นะคะเราอยู่กับพี่ฟิล์มนะคะจาก channel
ค่ะสวัสดีค่ะ มาจาก Channel Happy Channel นะคะ
แล้วก็ channel ฟิล์มเพอร์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้มางานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่กับพี่พันธ์นะคะจาก channel
ค่ะ
พันชีสไมลี่นะคะ
ฝากไปกด subscribe กันด้วยนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับคนนะคะคน
คนสวยค่ะ ตบมือสิคะรออะไร
ค่ะ ตบมือค่ะใส่เอฟเฟกต์ จาก channel Smileless May นะคะ ก็อย่าลืมไปกด subscribe กันด้วยนะคะ
แล้วก็ unsub ช่อง Nonny dot com นะคะตบมือ
เออวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้นะคะ
มาทำไมคะ มาทำไมคะ
มา อยากมาไงคะ
ออกจบค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่เฟย์ค่ะจาก channel Smileless Way นะคะ ก็พี่เฟย์กลับมาจากต่างประเทศนะคะ ค่ะ เพื่อจะมางานนี้ค่ะนี่นะคะ ก็จะเป็นถั่วตลกนะคะ ของแบรนด์พี่เฟย์นะคะ ใหญ่มากเทียบกับหน้านะคะ สีแรกนะคะ ก็จะมีเป็นสีส้มนะคะ ใหญ่มากเลยอะโอ้โห
กลิ่น
กลิ่นสับปะรดนะคะ
หอมมากอันกลิ่นรู้สึกเป็นองุ่นแต่ว่า
หอมมาก
อยู่ไหนแล้ว หาไม่เจอ โอเค
สองใบค่ะ
สองใบนะคะ
ศูนย์ศูนย์อ้าว
ต้องต้องเอาลึกๆต้องเอาลึกๆ
อย่าให้แพ้เขานะลูก ดวงหาย ดวงหายค่ะ ดวงหาย
โอ
โอ้เท้า
้
เราความรู้สึกเดียวกัน
เอ
ได้อยู่นะเนี่ย
อ